เคยตื่นขึ้นมาแล้วเสื้อผ้าเราเปียกโชกไปหมดเลยไหมครับ บ้านเพื่อนๆไม่ได้น้ำท่วม แต่เพื่อนๆกำลังเจอปัญหาเหงื่อแตกตอนกลางคืน ยินดีทุกคนเข้าสู่ 100 วันกับโลกแห่งการนอน วันที่ 5 ปัญหาเหงื่อแตกตอนกลางคืน สาเหตุที่เป็นไปได้อาจจะเป็นเพราะห้องของเราร้อนเกินไป หรือเป็นการรับประทานอาหารรสจัด และบางครั้งความเครียดความกังวลก็ทำให้เราฝันร้ายจนเหงื่อแตกได้ หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในช่วงวัยทอง ร้ายแรงไปกว่านั้นคือร่างกายเราอาจจะติดเชื้อ หรือมีปัญหาเรื่องไทรอยด์จึงทำให้ต่อมเหงื่อทำงานหนักเกินไป แต่ไม่ต้องกังวลครับ เพราะผมมีวิธีง่ายๆที่จะรับมือกับเจ้าเหงื่อน้อย อย่างแรกคือวิธีลดอุณหภูมิตัวเอง ก่อนนอนลองอาบน้ำเย็นดูสิครับ เพราะมันจะช่วยลดอุณหภูมิร่างกายและส่งสัญญาณไปให้สมองว่าเราต้อง cool down แล้ว หรือลองใช้หมอนคูลเจลเพื่อเพิ่มความเย็นดูก็ได้ ข้อ 2 ลองดื่มชาสมุนไพรหรือยังครับ ชาเสจสมุนไพรตัวดีจากประเทศตุรกี เป็นที่รู้จักกันว่าช่วยลดการเหงื่อออก จิบชาสักแก้วก่อนนอน 1 ชั่วโมงแล้วให้สมุนไพรทำงานของมันครับ ข้อที่ 3 ผมอ่านเจอมาแปลกมาก แต่ลองไปทำกันดูได้นะครับ เขาบอกให้วางชามน้ำแข็งไว้ข้างหัวเตียง ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วเหงื่อออกให้ลองเอามือจุ่มลงไปในชามดู มันจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันที และข้อสุดท้ายอันนี้ผมพิสูจน์มาแล้วใช้ได้จริง ให้ลองกลับไปดูที่ฟูกของเรา ไม่ว่าจะเป็นผ้าปู ผ้านวม หรือแม้กระทั่งชั้นวัสดุภายในฟูกก็ตามว่ามีคุณสมบัติระบายอากาศได้ดีไหม และถ้าใครกำลังมองหาหมอนหรือที่นอนที่ช่วยให้เย็นขึ้น ลองกดลิงก์ผมในไบโอดูนะครับ